เดี๋ยวนี้ได้เป็นเบาหวาน หัวเข่าดังก็แก๊กก็แก๊กนั่นก็ เป็นเบาหวาน แล้วก็กินยาเทื่อละเก้าเม็ดพุ่นล่ะยานั่นกินหลาย บัดนี้ก็มากินงาดำนี่แล้วก็เลยดีขึ้นยาก็บ่ได้กินเดี๋ยวนี้หมอให้เซากินยาแล้วบัดนี้ก็ปวดแข้งปวดขาปวดเข่าหัวเข่าดังก็แก๊กก็แก๊กนั่นก็บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้ตั้งแต่กี้เนี่ยคนย่างนำก้นก็ได้ยินนำแต่ก่อนน่ะนั่งขัดสมาธิบ่ได้ เดี๋ยวนี้นั่งได้สบายบ่มีปวดมีหยังนั่งได้สบายแฮงกินงาดำปลูกสีเขียวล่ะล่ะกินเช้าสองแลงสองดีดีบ่ได้เป็นคือยายเพ่งนี่เอามากินลองเบิ่งเด้อสิได้รู้ว่ามันดีแท้ๆเจ็บบ่ปวดนะบ่มึนนั่นน่ะหัวเข่าหัวขานี่บ่เจ็บจนได้ขึ้นเรือนก็โอยแล้วเดี๋ยวนี้ขึ้นเรือนบ่โอย